ไม่ชูไม่ต้องเซ็งค่ะเมื่อไรก็มาตัวแม่เฮ็ดปดหมอกเฮ็ดกอกหมอกต่อตาเต้ลองชอบหน่อยแม่ของเขาค่ขึ้นจ้องขึ้นจ้องต่างชอบต่อต้องก้องมูกล้องสลบเลวเขาวันเขาว่าหน่อยวันเขาว่าอ๋อวันเดือนมูวันเขาว่าเมื่อเหลียวในอีหางของแม่อธิไปเฮ็ดในเมื่อเหน่อยอดหมอกอ๋อแต่เป็นเฮ็ดอดหมอกจะเป็นอดเป็นอดวันไหนฮะเนาะไม่ขาด ออเดี๋เป็นอดอกคนเลยเนาะไหเนาะอันนี้อเดี๋ยวบอกเฉยน้าเัน่ะยเนาะนะจะจ้อกเฉยน้าบอกเฉยน้อันเปิ้ลเจ้าบอกหังห้องบอกหังอะไรเนาะอกเฉยน้าะไรอ๋อเปเฮ็ไหลอันเขาจะมีอันใหญ่แค่ไหนเนาะอันนี้ก็ใหญ่อันใหญ่แล้วก็เออจ้างด้านนี่เฉยอันแมเจ็อันเหียงเปน้องเฉยเจ็ดอันอ่ะอันนั้นนงป้านนนงป้านป้านสองอดสองอดแเหลวไออดรหอว่อเหี้ยงอด ไว้อ๋อ hmm. ป mm ุ hmm. one, uh ๊บ huh. ค um, mm ือ hmm. จ้องแต่ม uh ีฉามป้านเนาะติดป้านหมอบหนึ่งป้านก็เฉยญสองอันสองอันคำสองป้านก็เหลือไว้อันเหลือไว้อันเหลือไว้แห่งก็ไว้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 อ๋อไว้ไว้เนาะแล้วก็เพื่ออดหมอบก็กลายเป็นมีแห่งแท่งแม่นี่เป็นกอกเ่าง่างว่เป็นกอกเนาดกอกต่างพีกอกต่างพีครับว่ะกอกกระดาษกอกปักควักอันนี้ได้กอกต่างพีอันนี้เป็นแม่เรอฮเนาะ จะแม่เขาหมันเพิ่มหมักเพื่แตกอ๋อเพราะเป็นผันกุกกรอกคอนเจอจะหมาหรอยอจะหมาเรอเมี่ยเขาจะหมาอ๋อปัดกุ๊กกอกเจอเราไม่หมัดหมัดหรอะอันนี้ปัดมาเร็วก็เนี่ยนะไม่กอกแต่นีกรอกหางแทงอ๋อกกอันนี้กรอกถังผีอ่ะก็กอกกลิบกรอกกลิบกับประตูเมเยตักรอกกลิบเราฉีกต้องก่อนหนอยนอยฉีกต้องก่อนเนเป็นกันนะหน่อให้ในก่อนหน่อเขาพับก็่ไม่ ภาพไหนไม่ก็กระถางื้นไม่ก่คืน,น,คนอ่าเ้านเห็ดไนมนกรพืเนเหน็ไมภาพไม้ไไเห็ดไหนอ,อก้นเขาจะป็นจริงมันนองเขาเนีเป็นจริงก็แก,กไวอืม่าเดียเียวเดี่ยวไน หนึงก็จะเจ้าเชิปอันแน่นแต่ว่าแต่มีฮาฮเจ๋งเป็นสองสองหนึ่งุหนึ่งเจ๋งก็ะช่อนกันสอันบนในนครับแต่มีแต่ฮเจงชอนกันเจ๋งช่อนกันไปช่อนกิบแน่นอนช่อนกิบแน่นอนสองจั่นสองจั่น่กิบอ็แม่จบแม่ึ้นในตาฮาอันนึ่อะ พาเก็บ้าไม่ได้ภาพอย่างแทนแม่ฉีกตอ้ําบอกได้ไงภาพภาพอันไหนแท้งอ๋ออันเล็มเล็มเนาะเล็มเล็มอันเล็กเล็กอันเล็กเล็กที่หือภาพไม่หือครับภาพไม่หือก่อนหน้าแท้งอ่าแท้งอ่าเจ็บวันไหนเนาะเราใส่กันในแท้งโอ้มา เอามาเอาอ๋อแต่ใเอามาส่ทกันเอานี่มาใส่กันเลอ๋อมาแต่เห็นรเอไม่หมาดหมาดอ๋ออ๋อเจะแม่ันาก็ไม่ได้แม่มันจ้งหมาดแม่เนาะจางแม่ในเจอปืนเก่าขึ้ไม่หมาดไม่หมาดเอาตองหนาอนึงตองชตีินแมนหัวเหาแกะแปแกดหันไหนอ่านี่นะ อ่าก็เดบันนัยมาถึงอันอันนี้อันกิบกำเัินชุดเนาะไหมเนาะกำเันชุดเราอ่ะกำันชุดอ่ะห้ากิบหากิบน่ครับแต่หาหาาจ็งองจ้นค่ะแล้วฮูกลางอนไหอแม่ฮูดไปเอองูไปเลยอ๋อเดีู๋ฮูกกลางหอ๋อให้เขาแต่ฉกกลางฮูเนะให้ตัดเป็นมุ่นๆไว้นี่ไหม เต็มทางดีให้มันเข็มๆโค้ดเดนไปทางนอไี่นอันนั้นมัอนด้หมากโค้นะลูกอ๋ออ๋อ้ดเ่นี่เออเคมไหครับไม่ได้มีหูอไปใหตัดอะไรอันาะอันนี้สองอันสามอันย่ว่าลูกว่ามีใหหลายอันนนสี่อันห้าอันอันี้อันตักมุ้นโมแนตตัก ก็เจ้าตีเจ้าตางอ๋ออันนี้อันนี้เ <riding> รียกสองอันเนาะอันนี้เรียกสองอันเนี่ยอันกองมูอันนีอันทีนาชลรอบอันที่เจาะพยาอันฮาเจงนี่เนาะอันนี่อันนี่ตันังจ้องค่ะอ๋ออ๋อที่น้องเต้ค่ะโบนผีเหลือนม้อนไม้อ่อนกันให้กอกซ้อมปองอดหมอกกันกุกกุกกอกขนอยำเฮ็ดหรอคะเนาะไปไปน้องเต้เขาค่ะ ทรงលីផ្ុនតាំងហាន់មុងខៃផ្កាន់គឹមវណ្ណហៅលីកាត់យ៉េនថាបោតាំងមេឡែមុងតៃហៅតាំងឡាយ